พูดเรื่องเค็มปุ๋ยมา3คลิปแล้วเนาะ เมื่อเช้านี่พี่เจ้าของสวนที่สังขาเนาะโทรมา ขอบคุณบอกว่าที่ช่วยดูทุเรียนให้เนาะ ผมยินดีนะครับผมยินดีช่วยเหลือทุกคนนะครับผมตอบคำถามไม่ต้องเกรงใจผมไม่ต้องขออนุญาตในช่องนี้ในคอมเมนต์นี้ ทุกคนสามารถ ถามได้ทุกสิ่งทุกอย่างผมตอบได้ทุกสิ่งทุกอย่างผมตอบครับ ตอบไม่ได้ผมจะไปหาความ รู้มาให้ผมจะไปถามคนที่เขารู้มาให้นะครับ ผมถือว่านี่เป็นงานอย่างหนึ่งของผมนะครับ เป็นงานของผม ผมได้รับค่าจ้างแล้วนะครับ จาก YouTube นะครับ ผมได้ค่าจ้างแล้วผมได้ ค่าแรงมาแล้วนะครับเป็นหน้าที่ของผมที่ผมต้อง ดูแลนะครับผู้ ติดตามแล้วก็ผู้ฟังทุกคนนะครับ ที่ผม พูดเป็นประจำเรื่องคำถามเรื่องปรึกษาคือผมพูดถึงเรื่องช่องทางโซเชียลส่วนตัวนะครับ ผมไม่ตอบนะครับมันไม่ใช่งานของผมครับ งานของผมอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านถามได้เต็มที่อยากรู้อะไรถามได้เต็มที่คอมเมนต์ได้เต็มที่เลยครับ จะด่าก็เบาๆ <laughs> ถึงผมจะชินแล้วผมก็ชินไม่มาก เป็นคนที่ไม่รู้สิไม่ค่อยชอบเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยชอบการด่ากันนะครับไม่ชอบเท่าไหร่ เอาตามนี้ตกลงตามนี้นะครับท่านสามารถถามได้ทุกอย่างไม่ต้องมาเกรงใจผมไม่ต้องมา ขออนุญาตไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับท่านถามมาได้เลยผมตอบทุกอย่างถ้าเรื่องมันยาวผมจะทำคลิปตอบคำถามให้นะครับ จากพี่ที่โทรมาเมื่อเช้าเนาะพี่ที่สังขะ ยังเข้าใจเรื่องปุ๋ยผิดเนาะครับ เรื่องเค็มปุ๋ยผิด ผมจะอธิบายให้ฟัง เรื่องเค็มปุ๋ยเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าใส่เยอะแล้วมันเค็มนะครับมันหลายๆอย่างเลยผมจะอ้างอิงจาก การหลักการใส่ปุ๋ยของกรมวิชาการเกษตรเลยนะครับก็คือ 4R นะครับคือถูกต้อง4อย่างนะครับถูกสูตรถูกอัตราถูกเวลาถูกวิธีนะครับ ผมจะอธิบายแยกแยะไปแล้วก็ เติมไปในส่วนที่เป็นความคิดส่วนตัวของผมด้วยแต่ว่าอ้างอิงมาจากสูตรการใส่ปุ๋ย 4R นะครับ ถูก4อย่างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมบอกก่อนนะว่าทุเรียนส่วนมาก ไม่เค็ม ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกเนี่ยถ้าจะทำให้มีผลกระทบกับทุเรียนคือเชื้อรานะครับ เชื้อราที่ท่านไม่หมัก ใส่แบบสดๆไม่หมักเลย ก็มีโอกาสที่จะมีเชื้อราเยอะขึ้นนะครับติดเชื้อราได้เยอะขึ้น มีเชื้อรากินต้นตายได้เยอะขึ้นนะครับ ถ้าตากให้แห้งก่อนก็มีโอกาสน้อยลงนะครับ การหมัก คือเชื้อราไม่มีแล้วนะครับเชื้อราไม่มีแล้วเชื้อรามันตายแล้วมันตายยังไงผมอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ เชื้อรามันตายอะไรมันมียาอะไรในปุ๋ยหมักเขาเอายาอะไรไปหมัก ปุ๋ยทำเป็นปุ๋ยหมักเชื้อรามันถึงตายไม่ใช่นะครับเขาไม่ได้ใส่ยาอะไรครับไปในปุ๋ยหมักเลยนะครับ ขั้นตอนการหมักปุ๋ยเนี่ยครับจะเอาปุ๋ยไปใส่แล้วก็เอาหัวเชื้อไปใส่นะครับ มันเชื้อรามันตายตรงนี้นะครับตอนที่หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับแบคทีเรียจุลินทรีย์ ที่ย่อยสลายปุ๋ยนั้นนะครับ มันเกิดกระบวนการความร้อนขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ มากเลยมากสูงมากสูงจนเชื้อรา ส่วนมากตายนะครับ ตายหรือไม่ก็ เข้าไปอยู่ในสปอร์ของเขาคือเขาไม่สามารถขยายตัวได้ไม่สามารถฟูมาได้เขาต้องหนีนะครับเขาต้องหลบไปอยู่ ในสปอร์ของเขาที่มันห่อหุ้มเขาจะสร้างไบโอฟิล์มหรือเปล่าเขาเรียกไบโอฟิล์มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับห่อหุ้มตัวเขาไว้ก็คือเขาจะมุดหนีนะครับแล้วก็กลับไปอยู่ในไข่เขาเหมือนเดิมนะครับ ถึงจะตายไม่หมดแต่ว่าเขาก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรไม่ได้แล้วนะครับขยายอะไรไม่ได้แล้วเมื่อมาอยู่กับต้นทุเรียนของเรา ก็ยิ่ง เราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ใส่อะไรเพิ่มค่า pH ค่าอะไรไม่เหมาะสมนะครับมันก็ยิ่งขยายตัวไม่ได้นะครับคราวนี้นอกจากเชื้อราจะกินแล้วสำหรับคนที่ใส่ปุ๋ย คอกไม่หมักนะครับ มันก็ยังเกิดขบวนการความร้อนนะครับขบวนการความร้อนที่ทำให้เชื้อราเนี่ยตายนั่นแหละครับแต่มันมาเกิดใต้ต้นทุเรียนเราไงมันมาร้อนอยู่ใต้ก้นทุเรียนเรารากเขาจะไหม้นะครับรากที่ฟูๆอยู่ตรงนั้นอยู่บนหน้าดินน่ะเขาจะไหม้นะครับเขาจะไหม้ดำเหมือนคลิปที่ผม เอาให้ดูก่อนหน้านี้2คลิปของ FC จากสังขารนั่นแหละครับมันจะไหม้เป็นดำๆแบบนั้นแหละครับ มีความเสี่ยง2อย่างนะครับเอาผมเพิ่มให้เลย3อย่างนะครับ สำหรับปุ๋ยคอกที่ไม่ได้หมักนะครับ1นะครับเชื้อรา2ความร้อนที่เกิดขึ้นขบวนการย่อยสลายนะครับ3หนอนเขาเรียกหนอนทรายตัวขาวๆอ้วนๆตัวหนอนทรายนี่ก็จะตายตอนหมักเหมือนกันนะมันร้อนครับไข่เขาไข่เล็กๆตอนแรกไข่เป็นเล็กๆนะครับเขาก็จะตายเหมือนกันตอนที่หมักนั่นแหละมันร้อน แต่ถ้าเขาไม่ตายมันอยู่ใต้ต้นทุเรียนเรามันก็จะเป็นฟักออกมาเป็นตัวเป็นหนอนทรายตัวขาวๆอ้วนๆนะครับ ผมอธิบายนิดนึง มีคนเห็นมันตัวมันน่ารัก ถามผมว่ากินรากทุเรียนด้วยเหรออาหารของหนอนทรายนะครับไม่ใช่ดินไม่ใช่โคลนไม่ใช่แมลงนะครับอาหารของเขาคือกินรากพืช โดยเฉพาะเลยครับ ดีหน่อยตรงที่เขาชอบกินรากหญ้ามากกว่ารากทุเรียนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดโคนทุเรียนท่านโล่งๆนะครับมันไม่มีรากหญ้าให้กินแล้วรากต่อไปก็คือรากทุเรียนนั่นแหละครับ เป็นอาหารของเขาแหละครับ กินรากเพื่อความอยู่รอดนะครับ เมื่อโตเต็มวัยแล้วนะครับในช่วงหน้าฝนนี่แหละครับเขาจะโตมาเป็นแมลงปีกแข็งนะครับ เป็นแมลงปีกแข็งหลายๆตัวเลยหลายๆชนิด แต่ตอนเล็กๆมันก็เป็นหนอนเหมือนกันเรียกหนอนทรายเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอมันฟักออกมาเป็นตัวลอกคราบออกมาเป็นตัวแล้วมันจะเป็นแมงปีกแข็งเป็นได้หลายตัวนะครับ โอเคมาเข้าเรื่องปุ๋ยกันได้เลยครับ อย่างแรกคือถูกสูตรนะครับ ถูกสูตร ทุเรียนนะครับผมแนะนำ ปุ๋ย ใส่ ยังไงล่ะมันมีสองสูตรเนาะ ไม่ใช่ว่าปุ๋ยมีสองสูตรมีสองแบบแล้วกันเนาะมีปุ๋ยสองแบบที่จะใส่แบบแรกนะครับ คือเน้นไปทางอินทรีย์นะครับแบบที่สองคือเน้นไปทางเคมีผมจะแนะนำทั้งหมดนะครับ ฟัง ให้ดีนะครับ พอผมลาอธิบายละเอียดก็ว่าผมพูดเยอะ <laughs> ผมอธิบายละเอียดก็มาถามผมคือเก่า <laughs> ก็มาถามแล้วผมก็ แล้วมันก็ตอบยากมัน ตอบเป็นคอมเมนต์สั้นๆมันก็ตอบยาก อย่างเมื่อเช้านะมาถามผมว่า ทำไมทุเรียนมันขึ้นแต่ยอดนะครับ มันขึ้นแต่ยอดแน่นอนล่ะครับก็ ฟังตรงนี้แล้วกันเนาะโอเคปุ๋ยแบบแรกที่ผมแนะนำนะครับก็คือ1ปุ๋ยไนโตรเจนสูงนะครับใส่ตอนใบตันนะครับ ใส่ตอนใบตันใบเขียวหมดเลย กระตุ้นให้เขาแตกยอดนะครับคราวนี้ไนโตรเจนสูงเนี่ยก็ผมหมายในความหมายของผมคือ933 633นะครับที่ผมแนะนำเพราะว่าสำหรับผู้ปลูกใหม่นะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้ก็เพียงพอเพราะว่าเขามีขี้ค้างคาวอยู่ด้วย 10% มี OM 10% นะครับ นั่นเพียงพอนะครับเหตุผลที่ขี้ค้างคาว 10% มันเพียงพอก็เพราะว่า ขี้ค้างคาวมันมีธาตุรองเสริมเยอะจริงๆครับเยอะมาก เยอะกว่า มูลสัตว์อื่นๆเลยก็ว่าได้นะครับมันก็เพียงพอใส่ตอนใบตันนะครับ ใส่ตอนใบตันใบเขียวเป็นปุ๋ยไนโตรเจนสูงนะครับ สำหรับคนที่ชอบ 2577 นะครับคันบอกว่าสูงกับไปสุดขัว <laughs> ก็มัก 2577 ใส่ ได้นะครับปริมาณเพียงน้อยนะครับใส่แค่ไหนมันจะไปอยู่ในเรื่องของถูกอัตรานะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีหลังใส่ได้นะครับใส่ปริมาณเพียงแต่น้อยนะครับ เพียงแต่น้อยๆมันเค็มง่ายนะครับส่วน 4600 ก็มีคนใส่แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ยูเรียนี่มันเค็มง่ายมากเอาไว้ง่ายใส่อันถือกอยาตายก็แล้วกันละครับ ปุ๋ยยูเรียนั่น อีกอย่างที่ผมไม่ชอบยูเรียเลยมันเป็นเขาเรียกว่าปุ๋ย3วันนะครับปุ๋ยยูเรียปุ๋ย3วัน ถ้าใส่ข้าวก็เขียวอยู่3วัน หรือทุกวันนี้อาจจะมีเทคโนโลยีไปไกลและอาจจะเขียวนานขึ้นแต่ใดๆก็แล้วแต่ตัวยูเรียเองเนี่ยก็คือ อายุที่ระยะเวลาที่เขาออกฤทธิ์หรือเขียวอยู่นั้นสั้นที่สุดในปุ๋ยอื่นๆเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมถึงจะเกิน3วันไปยังไงก็แล้วแต่ก็สู้ปุ๋ยอื่นไม่ได้นะครับความเขียวนานนะครับ คราวนี้มาช่วงใบแตกใบอ่อนเท่านี้นะครับ ที่ตั้งปีให้ใส่เป็นปุ๋ย16 16 16นะครับ15 15 15นะครับสูตรเสมอนะครับ หรือจะใส่เป็น5 5 5ก็ได้นะครับ คราวนี้สำหรับคนที่ถามผมว่า ทำไมทุเรียนถึงขึ้นแต่ยอดบนยอดด้านข้างไม่ขึ้นเลย มันมีหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้ ยอดขึ้นแต่ยอดบนยอดข้างไม่ขึ้น1ปุ๋ยนะครับ ถ้าท่านทุเรียนท่านงามอยู่แล้วนะครับในความหมายของผมทุเรียนงามก็คือมันขึ้นแต่ยอดนั่นแหละครับยอดปูนขึ้น ทีละ30เซน40เซนนะครับท่านต้องลดอัตราส่วน ไนโตรเจนตัวหน้าลงนะครับจากที่เคยใช้933ก็เปลี่ยนมาเป็น633นะครับ แต่สำหรับผมตอนนี้เนี่ย นานๆทีผมใส่นะครับผมปกติใส่ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลักแต่ว่าช่วงที่ผมอยากให้ ขึ้นยอดผมก็จะใส่ปุ๋ยเคมีอินทรีย์เคมีเหมือนกันเพื่อที่มันจะฉีดยาง่ายนะครับก็เป็น555ครับให้ใช้555สูตรเสมอ ยอดข้างเขาก็จะขึ้นมา ด้วยเหมือนกันแล้วก็มีกิ่งใหญ่นะครับบอกก่อนนะว่าถ้าเปลี่ยนมาเป็น55ยอดบนนี้ก็ขึ้นสั้นขึ้นนะครับ มันก็สั้นขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วเรื่องแสงด้วยทุเรียนเป็นพืช ร้อนชื้นเมืองร้อนชื้นนะครับเขาต้องการแสงนะครับต้องการแสงอยู่ แต่ว่าไอ้ร้อนและก็แสงเหมือนหน้าแล้งที่ผ่านมานี่เขาก็สู้ไม่ไหวเขาสู้ได้ประมาณ 25-30 องศานะครับ ปีนี้ทะลุไป 42 องศานะครับ ก็ยังมีคนสงสัยว่าทุเรียนเป็นอะไรนะครับ มันไม่ตายก็ดีแล้วครับโอเค อันนี้คือสูตรสำหรับปุ๋ย หนักไปทางเคมีนะครับคือสลับระหว่าง 933 กับ สูตรเสมอ 15 15 15 หรือ 16 16 16 นะครับคราวนี้มาเป็นสูตรเน้นอินทรีย์นะครับเน้นอินทรีย์นี่จะทำให้ลำต้นใหญ่กิ่งใหญ่นะครับดูเอาละกันนะครับไอ้รูปนี้ถ่ายตอน 9 เดือนนะครับ นิ้วครึ่งนะครับท่อ ขนาดลำต้นท่อนิ้วครึ่ง ตอนที่ใบเขียวใบตันใส่เหมือนกันครับ933 633 หรือ555ส่วนตอนที่ขึ้นปีแบบนี้ใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ แล้วปุ๋ยอินทรีย์ใส่เยอะแค่ไหนปุ๋ยเคมีใส่เยอะแค่ไหน ไปกันนิดนึงนะครับ หลายท่าน ถาม ว่าทำไมทุเรียนขึ้นแต่ยอดบนนะครับ นิดนึงนะครับ ทุเรียนเขาจะขึ้นยอดบนก่อนนะครับ ท่านสังเกตดูทุเรียนของท่านนะครับ ต้อง ช่างสังเกตด้วยเนาะเขาจะขึ้นยอดบนไปแล้ว1ยอดนะครับ ยอดข้างถึงจะ ออกมาถึงจะขึ้นตามมานะครับ แต่ยอดบนที่ขึ้นไปแล้ว1ครั้งนั้นไม่หยุดนะครับเขาก็ยังขึ้นอีก1ครั้ง พร้อมกับยอดข้างนะครับ ยอดข้างจะขึ้นทีหลังนะครับบอกง่ายๆว่ายอดบนสุดไปครั้งนึงแล้วนะครับ ยอดข้างถึงจะเริ่มออกนะครับ มันเป็นธรรมชาติของทุเรียนนะครับ เป็นธรรมชาติของเขาแบบนั้นครับ โอเค คราวนี้มาถูกอัตรานะครับ ถูกที่2คือถูกอัตรา <laughs> มาหน่อย <laughs> ผมแนะนำนะครับ ชาวสวนทุเรียนเลี้ยงไว้ดีกว่า บ่มีนะครับ มันแลนน้ำกลนงูเงือมันก็แลนหนีผมเจอประจำงูที่มันขดอยู่ใต้ไอ้ต้นทุเรียนเนี่ยครับ มันเย็นครับ มันเย็น เวลาร้อนๆเขาก็มาหลบอยู่ตรงนี้แหละครับ แล้วสองตัวนี้ก็ตามพ่อไปไหน พ่อไปทำงานก็ตามตลอด โอเค คราวนี้ถูกอัตรานะครับ ใส่แค่ไหน ให้วัด เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ จากกิ่งที่กว้างที่สุดด้านหนึ่งไปถึงกิ่งที่กว้างที่สุดด้านหนึ่งนะครับ วัดเป็นเมตรนะครับ ใส่เมตรละ1ขีดนะครับสำหรับปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีใส่เมตรละ1ขีด ตามนี้เลยใส่เมตรละ1ขีดแล้วปุ๋ยอินทรีย์ใส่แค่ไหน ปุ๋ยอินทรีย์ใส่ได้เท่าที่ท่านอยากใส่เลยครับ ใส่ไว้ตลอดดีครับ จากที่ท่านเคยเจอมาแล้วปีนี้ ร้อนจัดก็ต้องพึ่งปุ๋ยอินทรีย์นะครับ อาหารที่สะสมอยู่ข้างใน กิ่งก้านใบนะครับ หนาวจัดก็ต้องอาศัยปุ๋ยอินทรีย์ที่สะสมเหมือนกันนะครับบอกง่ายๆว่าช่วงระยะเวลาที่เขาปรุงอาหารได้น้อยนะครับ แดดน้อย แดดแรง หนาวจัด ร้อนจัดเขานอนนะครับเขานอนใบเขานอนใบคำว่านอนในความหมายของผมคือปากใบปิดนะครับ ปากใบปิด ช่วงที่ปากใบปิดเหล่านี้เขาไม่ปรุงอาหารนะครับเขาจะขนอาหารเก่ามาใช้นะครับ ผมรู้สึกไปเองนะครับ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ผมรู้สึกว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เขาสะสมไว้ในต้นทุเรียนได้เยอะกว่า ปุ๋ยเคมีนะครับ ถ้าใส่แต่ปุ๋ยเคมีเป็นประจำนะครับ ช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ ทุเรียนท่านจะออกอาการเยอะกว่าเพื่อนนะครับ ทุเรียนผมไม่มีใบไหม้นะครับ แดดแรงๆที่ผ่านมาไม่มีใบไหม้เลยครับ ไม่มี มีไหม้ตอนหน้าหนาวนิดนึงครับ นิดนึง เพราะว่าตอนหน้าหนาวผมยังปรับตัวไม่ทันแล้วผมก็มาใส่เยอะตอนที่จะเข้าร้อนนะครับ หลังจากเขาหมดหนาวแล้ว ผมก็ฟื้นสภาพเขาใส่เข้าไปเยอะครับ ถูกอัตราแล้วนะครับ ก็คือ เส้นผ่าศูนย์กลางเมตรละ1ขีดนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ใส่ได้ เท่าที่ท่านอยากใส่เลยนะครับ คราวนี้เป็นเรื่องของถูกเวลานะครับ ไป2ถูกแล้วนะครับ ก็คือถูกสูตร ถูกอัตรา ถูกเวลานะครับ ถูกเวลาในความหมายของผมไม่ได้หมายถึงว่าใส่กี่โมงนะครับ โมเมนต์ว่าอันเวลาเสาร์ซ้ายบ่ายเย็นไม่ใช่ครับ ถูกเวลาคือเป็นช่วงเวลาที่ทุเรียนต้องการนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าสั่งใส่ช่วงใบเขียว แล้วก็ใส่ช่วง ตั้งปี นั่นคือช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการใส่ปุ๋ยให้ทุเรียนนะครับ ถูกช่วงเวลา คราวนี้ มันจะมีเรื่องของเวลาที่ไม่ควรใส่นะครับ อันนี้ผมเติมให้นะครับ เป็นเรื่องของผม เป็นเรื่องที่ผมคิดนะครับ ผมคิดเป็นความเห็นส่วนตัวของผมมันไม่ค่อยมีในตำรา ไม่มีในตำราหรอกครับ เวลาที่ไม่ควรใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ผมจะบอกว่าเวลาไหน เวลาที่เรารู้ว่า ภายภาคหน้ามันจะเจอร้อนจัด ข้างหน้าไปจะเจอหนาวจัด บอกง่ายๆ ท่านใส่ปุ๋ยไปประมาณ1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์ยอดเขาจะเริ่มมานะครับ หลังจากยอดมาแล้วนั่น อยากให้ช่วงที่ยอดอ่อนนั้นน่ะ ไปโดนแดดแรงครับ อากาศร้อนจัด แดดแรงจัด อย่าให้เขาไปโดน หนาวจัดนะครับ จากตอนที่ผมทำคลิปเรื่องตอนหน้าร้อนใหม่ๆ อุ้ยคนด่าเปิ้งเลย เอาคำพูดผมไปถามในกลุ่มปลูกทุเรียนด้วย มีแต่คนถามสูตรได้ พี่บ่าทั้งได้บอกตัวว่าจะใส่ปุ๋ยหน้าร้อน <laughs> แล้วเป็นยังไง แล้วเป็นยังไงครับ ผ่านร้อนมาเป็นยังไงครับ <laughs> เป็นยังไง มันแม่นคำผมบ่ล่ะจักสีให้มันงามยังกระดอกกระเดือ ให้มันหลอดก็พอแล้วครับ มันใส่ผิดช่วงเวลานะครับ แตกยอดอ่อนมาใส่แดดร้อนๆเนี่ย ผมบอกเลยนะครับ ว่าบันเทิงนะครับ จากที่เราใส่ปุ๋ยเนี่ยใบเขียวมันก็จะร่วงอยู่แล้ว ร่วงเป็นปกติ แล้วขึ้นแต่ยอดอ่อน ยอดอ่อนมาสู้แดดไม่ได้นะครับ สู้แดดไม่ได้ มันจะมีภาวะที่ทำให้ทุเรียนเราชะงักนะครับ หรือว่าใบตกใบเหี่ยวทั้งวันเลยนะครับ ไม่เหมาะครับ ถามว่าช่วงไหนเหมาะที่สุดที่จะใส่ปุ๋ยช่วงนี้ละครับ หน้าฝนนี่ อยากใส่หยังใส่ไปโลดครับ ใส่เลย งามแน่นอน ปุ๋ยคอกใส่เลยครับ ใส่เลย อย่าลืมช่วงข้อมูลช่วงแรกที่ผมบอกแล้วนะครับ บ่มักบ่แห้งก็มีความเสี่ยงหลายขึ้นนะครับ ถูกเวลาเนาะ ถูกเวลาไปแล้ว ช่วง อย่าให้มันแตกยอดอ่อนใส่แดดนะครับ แล้วก็ใส่หนาวนะครับ อ๋อ แล้วก็หลังจากใส่ปุ๋ยนี่ อย่าลืมน้ำต้องเพียงพอนะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ไปแล้วก็รดน้ำตามทันทีท่านจะได้ประสิทธิภาพของปุ๋ยสูงสุดนะครับเป็นธรรมดาของไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนเขาไม่ชอบสภาพ fix เป็นของแข็งนะครับเขาไม่ชอบ fix เป็นของแข็งเลย ตัวเขาเองเป็นก๊าซนะครับไนโตรเจน มันก็อยากสิเป็นก๊าซคือเก่านะครับถึงเราจะเอามันมา fix ใส่เม็ดปุ๋ยให้มันเป็นปุ๋ยอยู่แต่ความชอบของเขานะครับเขาชอบเป็นก๊าซนะครับเขาชอบเป็นก๊าซเป็น นั่นแหละครับเป็นก๊าซนั่นแหละครับเป็นก๊าซระเหยไปในอากาศเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ยเราไม่รดน้ำตามทันทีนะครับ รดน้ำตามทันทีมันก็จะละลายแล้วไป fix ลงไปในดินแทนนะครับถ้าท่านไม่ทำแบบนั้นนะครับมันจะระเหยไปในอากาศนะครับ ระเหยไปในอากาศไหลไปกับน้ำ ระเหยไปในอากาศเยอะครับโดนแดดมันก็ระเหยไนโตรเจนปกติแล้วเนี่ยมันเป็นก๊าซนะครับมันอยู่ใน รูปของก๊าซมันชอบเป็นก๊าซมากกว่านะครับ โอเค คราวนี้มาเรื่องถูกวิธีนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องถูกวิธี ถูกวิธี แม้ท่านจะใส่ถูกสูตรแล้วถูกอัตราแล้วถูกเวลาแล้วก็ตามนะครับแต่ถ้าท่านใส่ชิดโคนต้นนะครับ ใส่หน่อยๆก็ตามนะครับชิดโคนต้นเข้มคือกันผมกับโบหูครับ ไอ้บริเวณรอบนี้อย่าเอาอะไรมันมาใกล้มันเลยแม้แต่ยาแม้แต่ไอ้ ยาโรยอิมิดาโกตีอะไรก็อย่าเอามาใกล้มันครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันใส่นิดเดียวถ้าอยู่ในบริเวณนี้ก็เค็มครับผมก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันครับ จริงเคยเจอเหมือนกันครับ คราวนี้ทำไมผมถึงแนะนำว่าให้ใส่รอบนอกนี่ครับรอบนอกทรงพุ่มเนี่ย มันมีหลายเหตุผลนะครับ เหตุผลแรกเลยก็คือ มันจะไม่เค็มนั่นแหละครับมันจะไม่เค็ม แล้วก็ได้ประสิทธิภาพในการใส่ปุ๋ย สูงสุดนะครับอย่างที่สองเลยนอกจากมันไม่เค็มแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อมันจะนี่ครับมันจะไหม้รากมันจะไหม้ครับถ้าใส่เข้ามาชิดใกล้มันรากมันจะไหม้ รากมันจะไหม้ใส่ออกมาข้างนอกได้ประสิทธิภาพสูงสุดแล้วจะมีประสิทธิภาพสูงสุดมากกว่านั้นก็คือรากที่อยู่ตรงนี้นะครับรากที่อยู่บริเวณต้นทุเรียนเนี่ย เขาไม่ใช่รากหากินแล้วครับเขาแปรสภาพเป็นรากยึดเกาะแล้วครับ ยึดเกาะต้นไม่ให้ต้นนะ โยกโคนง่ายไปกับลมไปอะไรแต่ว่ารากหากินเนี่ยเขามาอยู่ตรงบริเวณทรงพุ่มแล้วนะครับ ถ้าขีดตรงลงมาจากช่วง ขีดเส้นตรงลงมาจากช่วงกิ่งที่กลางที่สุดนะครับลงมาตรงนี้ทั้งสองข้างนะครับ รากหากินจะอยู่ข้างนอกเส้นนี้ 60% ครับอยู่ข้างนอกนี้นิดหน่อยแล้วอยู่เข้ามาจากตรงนี้นิดหน่อย 40% ครับ อยู่บริเวณว่าง่ายๆว่าใส่ตามทรงพุ่มเนี่ยมันจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับรากเขาจะออกมาข้างนอกประมาณ60อยู่ข้างใน40แต่รากข้างในเนี่ยไม่หากินแล้วแม้แต่เป็นรากขาวๆก็หากินได้น้อยนะครับมันเป็นรากมันกลายสภาพเป็นรากยึดเกาะแทนแล้วนะครับ โอเค4ถูกแล้วนะครับ ถูกสูตรถูกอัตราถูกเวลาถูกวิธีนะครับ พูดอีกเรื่องนึงเนาะเรื่องปุ๋ยนอกจากปุ๋ยทางดินแล้วนะครับปุ๋ยทางใบ ก็น็อกได้เหมือนกันนะครับจากหน้าแล้งที่ผ่านมาน้ำน้อยอยู่แล้วแดดแรงนะครับท่านใส่ปุ๋ยทางดินไปนะครับมีแต่ทำให้รากไหม้นะครับมีแต่ทำให้รากไหม้อันตรายน้ำก็ไม่พอแดดก็แรงไหม้ ปากใบก็ปิดช่วงที่เขาปากใบปิดหากินไม่ได้นั่นน่ะ ฉีดพ่นทางใบเขาก็ไม่รับนะครับเหมือนกันเลยครับ เค็มเหมือนกันไหม้เหมือนกันครับไหม้เหมือนกัน เหมือนกันเลยระวังฉีดพ่นทางใบนะครับแล้วก็ระวังปุ๋ยทางดิน นิดนึงนะครับ สูตรปุ๋ยที่ผมบอกหรือปุ๋ยอินทรีย์นี่เพียงพอแล้วนะครับ เพียงพอแล้วเพียงพอที่จะเลี้ยงให้ทุเรียนสวยงามแล้วนะครับ สวยงามเพียงพอจริง ทุเรียนถามว่าเมื่อไหร่ใบมันจะใหญ่มันจะโตมันจะหนามันจะงาม ท่านสังเกตไหมคนที่ถ่ายรูปใบทุเรียนใหญ่ๆมาโชว์เป็นประจำนั่นนะเขาถ่ายต้นทุเรียนต้นใหญ่นะครับ ต้นน้อยๆนี่ก็จะมีใบใหญ่แต่ตอนมันอยู่ในถุงแค่นั้นแหละครับ ออกจากถุงมามันก็จะประมาณเท่านี้แหละครับ ทุเรียนเมื่อโตต้นเขาโตขึ้นใบเขาก็จะใหญ่ขึ้นเองนะครับธรรมชาติของใบเขาก็จะใหญ่ขึ้นเอง เขียวขึ้นเองนะครับเขียวใหญ่ขึ้นเขียวขึ้นหนาขึ้นยาวขึ้น กว้างขึ้นอ้วนขึ้นเป็นธรรมชาติของเขานะครับ ปุ๋ย คอกเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการ ทำให้ทุเรียนสวยเชื่อผมนะครับว่า ถึกได้อีกครับผมบอกไป <laughs> แต่ก็ช่างผมจะพูด ปุ๋ยทุเรียนกินปุ๋ยได้ทางดินเกือบจะ ต้องกินปุ๋ยทางดินนะครับ เกือบจะ 90% เกือบจะ 100% ที่กินทางใบนั้น มีน้อยนะครับที่เขากินโดยธรรมชาติของเขาก็คือสารอาหารอีก3ตัวที่อยู่ในอากาศนะครับคาร์บอนนะครับ ออกซิเจน ไนโตรเจนบ่3อย่างที่อยู่ในอากาศนะครับคาร์บอนเราเป็นหลัก เขาจะใช้ในการกินคาร์บอนเป็นหลักแต่ปุ๋ยธรรมชาติของเขาแล้ว 90% มาจากทางดินนะครับ ฉีดไปมันก็ได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับ บอกง่ายๆว่าทุเรียนนี่สีงามกับทางดินนะครับสีตายกับทางดินคือกันครับ ตายทางดินยังไงครับ เชื้อราที่ติดต้นทุเรียนนะครับถ้าไม่ติดทางดินถ้าไม่ติดทางรากบ่ตายนะครับติดเพียงน้อยนิดนะครับแต่ติดทางดินเมื่อไหร่ติดทางรากเมื่อไหร่ เดือนเดียวครับ ใบตกใบเหลืองร่วง นิดมีเวลารักษาแค่แป๊บเดียวครับ ถ้าเอาไม่ทันก็ตุยครับ เอาสรุปง่ายๆนะครับ ว่าทุเรียนผมว่ายังไงก็สู้ทางดินไม่ได้ละครับ อย่าไปขยันฉีดอะไรมากมายเลยครับ ปลูกตามธรรมชาตินี่แหละครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไว้นะครับ แล้วก็ ป้องกัน โรคเชื้อราที่จะเข้าทางดินไว้นะครับ พยายามปรับสภาพให้เหมาะกับฤดูกาลนะครับ อันนี้หน้าฝนนะครับ ถ่ายหน้าฝน อันนี้ก็เริ่มเคลียร์สภาพหลังหมดฝนนะครับ ผมเริ่มเคลียร์สภาพ แล้วก็ทำโคนให้โล่งแบบนี้จบครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ